โอเค โอ้โห Good girl, good girl. คอยอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาอีกเหรอโอเค enough พอแล้วนะ พอแล้วนะฮะเอาอีกเหรอพอแล้ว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  good girl พอแล้วพอแล้ว enough พอแล้วพอแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเคโอเค last one นะโอเค good girl พอแล้ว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 